ไม่ได้ดังแผดจนแสบหูจนเกินไปนะครับแค่คุณมีคอท่อและปลายท่อนำมาทางร้าน Modify จูนด้วยกล่อง Dynojet และไส้กรอง High Flow ใช้ครอบกรองเดิม ก็สามารถแรงแบบประหยัดได้ง่ายๆครับ สวัสดีครับโอลา Benzol Cycle นะครับโพเตอร์นะครับข้างหน้านะครับ Harley-Davidson Softail Standard เข้ามาอัปเกรด stage 1และ Modify ปลายท่อนะครับอันนี้มาสภาพเดิมๆนะครับยกเว้นท่อที่ลูกค้าเนี่ยได้ทำมาแล้วนะครับอัปเกรด stage 1ก็จะมีท่อกรองแล้วก็กล่องจูนนะครับและเพิ่มเติมก็คือคอ ID นะครับลูกค้าอยากที่จะอัปเกรดเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นของ S&S นะครับสำหรับรถ Softail Standard คันนี้นะครับก็จะมีตัวกล่องนะครับลูกค้าเลือกเป็นกล่องจูน Dynojet นะครับ V3 จอเล็กนะครับมาพร้อมกับชุดสายไฟด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับ stage 2ด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยอาจจะไป stage 2ด้วยก็เลยเลือกกล่องตัวนี้นะครับในการจูนนะครับคอ ID S&S นะครับตัวนี้ 55 มิลนะครับ S&S เนี่ยเคลมไว้ที่ประมาณเพิ่มนะครับประมาณ 4-5 แรงม้านะครับโดยประมาณนะครับตัวนี้เป็นตัวปลายท่อที่ลูกค้านำมาให้นะครับเป็นปลายท่อเดิมติดรถนะครับต้องเปลี่ยนตัวประเก็นตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับซึ่งของใหม่จะเป็นแบบนี้ ท่อที่เก็บงานแล้วนะครับไม่คมนะครับเจาะรูเรียบร้อยวัดระยะเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นท่อยังไม่ได้เก็บงานนะครับค่อนข้างที่จะคมนิดนึงตัวนี้รอเก็บงานนะครับส่วนปลายท่อเนี่ยตัวนี้เป็นงานดิบนะครับเป็นปลายท่อ CNC ของทางร้านนะครับก็จะติดกับตัวนี้ร้านเราจะมีให้เลือกนะครับสีดำ powder coat สีดำเงาดำด้านแล้วก็ดำทรายแล้วก็จะมีสีโครมนะครับซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสีโครมนะครับท่อ modify ของทางร้านเนี่ยถ้าเดินเบานะครับก็จะเป็นเสียงที่นุ่มลึกนะครับดุดันนะครับตอนที่เราเปิดคันเร่งหรือว่าขับขี่ในรอบสูงๆเนี่ยเสียงก็จะออกมาแน่นทุ้มนะครับไม่ได้ดังแผดจนแสบหูจนเกินไปนะครับครับส่วนเรื่องกรองอากาศเนี่ยใช้งานชีวิตประจำวันได้เป็น daily use นะครับไม่ต้องกลัวฝนนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้าไปนะครับว่ามีเลือก2อย่างเป็นกรองแต่งเลยแล้วใส่ผ้าคลุมกรองเอาตัวนั้นเน้นสวยงามนะครับแล้วก็เป็นไส้ high flow แต่ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นเปลี่ยนไส้กรอง high flow เป็นของ K&M แทนนะครับเราใช้ครอบเดิม ขับใช้งานเป็น daily use ได้ครับจบ step 1นะครับท่อกรองกล่องนะครับ ใครสนใจอยากแรงแบบประหยัดแบบ Softail Standard คันนี้แค่คุณมีคอท่อและปลายท่อนำมาทางร้าน Modify จูนด้วยกล่อง Dynojet และไส้กรอง High Flow ใช้ครอบกรองเดิมก็สามารถแรงแบบประหยัดได้ง่ายๆครับใครสนใจแจ้งรุ่นแจ้งปีกับทางร้านได้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ร้าน Benzol Cycle ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ